สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม NewZ นะครับ วันนี้ Season Pass นะครับมาแล้วนะ ก็ สาม เดือนนะครับ ถึงเดือนไหนวันนี้ น่าจะมกรานะครับ ปีใหม่ โอเคมาดูกันนะ มีอะไรบ้างนะครับ มันคือกล่องกรีนไลท์นะครับ เป็นกล่องใหม่นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ Season Pass นั่นเองนะ ก็ของก็จะเป็นกล่องนะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวดูดิไม่ค่อยมีใบ skin เลย อ๋อ ใบ skin มาแล้ว นี่เราดูทุกเลเวลเลยนะ เราติ๊กไปทุกเลเวลเลย Season Pass สี่พัน จี ซี นะครับ สายฟาร์มนี่ไอไอบ้า ผมไม่รู้มันจะสวยหรือเปล่าเนี่ย จออืม นี่ประมาณนี้ครับผม อันสุดท้ายก็เป็น Heavy ปลีกนะ spoil ไปเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้ดูไปแล้ว แต่ไม่ได้ดูทุก อ่า เลเวล เป็นกล่องแดง หนึ่งล้าน เอ็ก พี นะครับ เหมือนเดิม เก้าแสน เก้าสองสอง เก้าแสนห้า เก้าแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งล้าน Heavy ปลีก ตอนนี้ก็จะแพง เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะถูก ไอ้ Heavy ตัวนี้ เพราะ Season Pass มันจะมีสายฟาร์ม ฟาร์มเยอะแยะนะครับ โอเค แล้วก็มีกล่องกีไลท์นะครับ ห้าสิบ กล่องนะครับ เปิดกันก่อนเลยดีกว่านะครับนะ หน้าตัวละครเลยเนาะ เปิดเลย เอ็ม สองสี่เก้า ครับผม โอ้ เทคไน ปืนนี้ยังจะมีอยู่เหรอวะ เอฟ เอ็น นะครับ ปืนพก ขวานครับ ผมว่าสวยนะ เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูไหม พี เค เอ็ม ครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้รู้สึกเปิดกล่องบ่อยมากเลยนะ แบบว่า สุดไม่ไหว โมซิน เทคไน เอ็ม สองสี่เก้า ครับ ทำไมออกของไก่เยอะจังวะ พี เก้าสิบ โอเคสไตล์ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เฮ้ย อื้อหือ เฮฟวี่ นิดเดียว ไอ เอ็ม ไอ ครับ สวยๆ โมซิน เอ็ม หนึ่ง ไม่ได้เลยเนาะ เปิดแม่งเป็นตัวละครให้หมดเลยมั้ง คัตตอมอีกนิดเดียวเอง ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม สองสี่เก้า ชันนิบิตครับ ปืนพกครับ เฮฟวี่ เลยไปแหละ <sighs> เศร้า หุยหุย อื้อหือ นิดเดียวอ่ะ แม่งไม่โดนเกาะวะ สองอันสีแดง โมซินครับ เทคไน โหมันจะไหลไปถึงคัตต้องก็ไม่ไปเนาะ ไอ้มันเป็นกล่องเกลืออีกแล้วเนี่ย ดูจากทรงน่าจะเป็นกล่องเกลือกล่องใหม่ ได้จุติลงมาแล้วนะครับเป็นกล่องเกลือที่แบบว่า โอ้มันไม่หยุด โอเคผมเปิดตรงนี้มันให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ไม่สนใจแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปรีวิวแล้วกันนะครับนะ แต่ผมว่าฮิปปี้ธรรมดามันยากเว้ยแต่ปีกอะเดี๋ยวแม่งฟาร์มกันแป๊บเดียวมันจะได้ใส่กันเต็มเซิร์ฟเลย ตอนนี้คือ เคไนท์ก็ไม่ออกอ่ะ โอ้คัตตอม แล้วก็จะเหลือกล่องละสองบาทนะครับเพราะคนจะฟังกันเยอะ เย้ เอ็ม สองสี่เก้า คัตตอมไม่ได้ว่ะ เอ็ม ที วี ว่ะ No ไม่ได้เลยอ่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกลือ อีกคลิปหนึ่งของผมนะครับไม่ต้องแปลกใจ เอ็ม หนึ่ง ก็ได้ยากนี่เมื่อกี้ พูดถึงมันน่ามี เอส พี เนาะ อือหือ แล้วดูมัน ดูมัน คุย ไอ้กล่อง ไอ้กล่องโง่ อันนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรแหละ ปล่อยกล่องมันทำงานของมันไปนะครับ ความเกลือก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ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 นี่เป็นไง โอ้โห เอ ดับเบิลยู ไม่ถึงด้วย ไม่ถึงด้วยนิดเดียวอ่ะ เดี๋ยว มันเล่นตลกอะไรวะเนี่ย ในกล่องมันก็มีของเยอะอยู่นะ คัตตอมอ่ะ ต้อมก็ได้ เอ็ม หนึ่ง ก็ไม่ถึงเนาะ ไหลนิดนึงอ่ะ โอเค คัตตอมมาแล้วครับตัว โอเค กล่องสุดท้ายครับ เฮฟวี่ไม่ออกนะครับ คัตตอมก็ออกยากนะ พูดถึง เฮ้ย ความเกลือละเนาะ เอ็ม ไอ ออกชิ้นหนึ่ง กรีนก็ยังไม่รู้มีใครขายหรือยัง กรีน สิบห้า เอ็ม เลยเหรอ มึงปั่นราคาเปล่า เออ อันนี้ได้ปั่นราคาไป โอเคครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้า คลิปกล่องเกลืออะไร คอมเมนต์กันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดให้